หลังจากการพรวนดินเสร็จเรียบร้อย ผมก็จะทำร่องอย่างเงี้ย ขีดเป็นเส้นๆให้มันตรง แล้วก็เอาเมล็ดพืช เมล็ดพืชผักบุ้งจีนของเจียไตของเขาดีมากครับ ของเขาดีจริงๆครับ 90% โอกาสรอดเลยครับ เมล็ดพันธุ์ของเขาฮะ ราคาก็ไม่ได้แพงครับ กิโล100กว่าบาทครับ ประมาณ160บาทอย่างเงี้ย ก็โอเคครับ ก็ช่วงแรกผมก็ไม่ได้คิดมาก คิดว่าทำเพื่อกินเพื่อแจก ทีนี้ไปไปมาๆคืออยากจะให้คนที่อยู่ในสวนเขามีรายได้ ก็ลองทำสักแปลงหนึ่ง ทำเสร็จมีคนรู้ มีคนมาถาม ก็ขายไป วันนี้ก็มีเข้ามาในฟาร์มขอซื้อ 3 กิโล 1 กิโล อย่างเงี้ยมีทุกวัน แล้วก็เขาก็มีรายได้อยู่ในสวน เขาก็ดูแลสวนของผม อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีสวน ว่างๆที่วันว่างไม่ต้องเยอะ 2 งาน 3 งานอย่างนี้ก็ได้แล้ว ปลูกผักอะไรก็ได้ สร้างความเจริญให้กับชุมชน สร้างโอกาสให้กับชุมชน คนที่ไม่มีงานทำเราก็เอามาพัฒนาในสวนของเรานะ